เรื่องของความปลอดภัย นะ ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของพวกเรา ป้ายรกรุงรังเยอะแยะไปหมดร้านค้าเศษวัสดุเศษ เพื่อมารับทราบปัญหา ปัญหาไหนที่แก้ไขได้โดยทางด่วน ก็จะใช้ทางด่วน อันไหนที่แก้ไขได้โดยใช้เส้นทางปกติ ก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ทั้งทางอำเภอทั้งเทศบาลเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการแก้ไขปรับปรุง อ่าไม่ต้องลงชื่อ เอาที่เป็นเรื่องที่ว่าวันที่สิบเจ็ดนะท่านสุทธิหมื่นหนึ่งไปเรียนอยู่นปสก็ตั้งรางวัลจับได้ใครชี้เบาะแส ผมกำลังจะมีลิมิตแล้วถ้าอีกห้าวันยังไม่จับได้ผมเอาคืนแล้วนะเพราะว่าผมจะ
E-working อะไรนี้ ให้ถูกต้องที่บนเกาะเต่านี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิดนึงนะครับเรื่องเรื่องลงทะเบียนแรงงานนะครับผมได้คุยกับทางจังหวัดคุยกับผู้ว่าคุยกันหมดแล้วแล้วก็บอกว่า ก็ท่านรับปากนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไปลงแค่พะงันแล้วตอนหลังรู้สึกทางเนี่ยครับ กำนันก็โทรไปบอกว่า ขอมาถึงเกาะเต่าได้ไหม เพราะว่าที่นี่มีประมาณสี่พันถ้าจะขนคนสามพันสี่พันขึ้นไปนู่นมันก็ลำบากก็เลยไปคุยกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ ผมว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยลงมาทำให้ที่นี่